สิบนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีสวัสดีครับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงของรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับวันนี้พฤหัสบดีที่หกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเจอกัน สิบโมงถึง สิบเอ็ดโมงโดยประมาณนะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เอฟ เอ็ม เก้าสิบสองจุดห้า เมกะเฮิรตซ์นะครับอยู่กับผมณัฐพงศ์ธีรภัทรานนท์นะครับ เอ่อวันนี้นะยังแจกรางวัลเหมือนเช่นเคยนะครับเป็น ชุดแก้วน้ำโซเชียลแบงค์นะฮะจากธนาคารออมสินจำนวนหนึ่งรางวัลนะครับเพียงแค่ตอบคำถามทาง Facebook Live ผ่านเพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับหรือว่าที่ YouTube ก็ได้นะช่องก็คือเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเช่นเดียวกับที่ TikTok นะครับไปที่ช่องรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับ เอ่อ กิจกรรมอื่นๆนะใครที่อยากร่วมสนุกนอกจากวันนี้ที่จะตอบคำถามกันทาง Facebook Live แล้วเนี่ยนะฮะก็สามารถที่จะไปติดตามได้นะครับใน Facebook Page เก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับเข้าไปที่หน้าเพจ ร่วมกิจกรรมตามกติกานะครับส่วนผู้โชคดีเนี่ย ทางรายการเขาจะสุ่มหนึ่งท่านนะสำหรับหนึ่งรางวัลวันนี้นะครับแล้วก็จะติดต่อกลับไปนะครับ ผมให้ข้อมูลก่อนนะครับว่าทางธนาคารออมสินเนี่ยได้มีการนำเสนอสินเชื่อ จี เอส บี บ้านแลกเงินอัตราดอกเบี้ยคงที่ที่ร้อย ที่เริ่มต้นนะฮะ ร้อยละ สามจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีอันนี้หกเดือนแรกนะครับวงเงินกู้สูงสุดสิบล้านบาทผ่อนยาวสามสิบปีนะครับ คำถามก็คือ ธนาคารออมสินนะเขานำเสนอสินเชื่อ จี เอส บี บ้านแลกเงินอัตราดอกเบี้ยคงที่เริ่มต้นที่ สามจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีสำหรับหกเดือนแรก วงเงินกู้ สูงสุดเท่าไหร่นะครับส่วนผู้โชคดีเมื่อวานนี้ ก็คุณวันวิสานะจากพระนครศรีอยุธยานะครับ ส่วนช่วงนี้นะต้องบอกว่าปัญหาเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยเยอะแยะมากนะแล้วทางรัฐบาลก็ดำเนินการอย่างเข้มข้นนะครับในหลายต่อหลายมิตินะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของที่เกี่ยวข้องกับซิมการ์ดเรื่องที่เกี่ยวข้องกับบัญชีม้า เรื่องที่เกี่ยวข้องนะกับการส่งไฟฟ้าน้ำมันสาธารณูปโภคนะพวกอินเทอร์เน็ตอินเทอร์เน็ตเนี่ย ให้กับ ประเทศเพื่อนบ้านนะบางที่บางแห่งแต่ว่า เขาก็เอาไปใช้ผิดวัตถุประสงค์นะในการใช้ชีวิตประจำวันในการใช้ในครัวเรือนธุรกิจ เขาไปใช้กับแก๊งหรือว่ากลุ่ม อาชญากรรมข้ามชาตินะ ที่ไปปักหลักอยู่เนี่ยแก๊งคอลเซ็นเตอร์แหละพูดง่ายๆนี่ก็เป็นอีกหนึ่งมาตรการที่ทางรัฐบาลเร่งเดินหน้าในการ แก้ไขนะแล้วก็ช่วงวันสองวันเนี้ยนะห้าถึงแปดกุมภาพันธ์นายกรัฐมนตรีและคณะก็เดินทางไปเยือนที่ ทาง ประเทศจีนด้วยเข้าใจว่าวันนี้น่าจะเจอประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะฮะแล้วก็คงจะคุยกันเรื่องปัญหาเหล่านี้นี่แหละ นอกเหนือจากนี้มันก็จะมีวิธีอื่นนะครับไม่ใช่แค่นี้นะบางทีก็จะส่งเป็น เอส เอ็ม เอส แนบลิงก์มานะส่งเป็น อีเมลไปหาโอ้ยเยอะแยะมากมาย ทางธนาคารออมสินเขาก็เชิญชวนครับให้ใช้ MyMo Secure Plus นะซึ่งเป็นโหมดให้บริการบนแอปแอป MyMo นะอันนี้เพื่อป้องกันถูกมิจฉาชีพเนี่ย ดูดเงินออกจากแอป โดยที่ลูกค้าเนี่ยที่กดเลือกใช้โหมด MyMo Secure Plus บนแอป MyMo จะไม่สามารถโอนเงินจากบัญชีเงินฝากธนาคารออมสินของตนไปยังบัญชีผู้อื่นได้ทั้งสิ้นนะครับ จึงช่วยลดความสูญเสียได้ในกรณีที่ลูกค้าเกิด พลาดไปกดลิงก์ที่มีการแนบมากับข้อความใดๆ หรือกรณีที่โทรศัพท์มือถือเนี่ยโดนแฮ็ก หรือโดนรีโมท ก็คือการควบคุมจากระยะไกล โดยลูกค้าที่เลือกใช้โหมด MyMo Secure Plus นะครับ ยังคงสามารถใช้บริการโมบายแบงกิ้งอื่นๆได้เช่นเดียวกับแอป MyMo โหมดปกติ และยังสามารถโอนเงินไปยังบัญชีชื่อตนเองที่มีอยู่กับธนาคารอื่นได้เมื่อมีเหตุจำเป็นต้องใช้เงิน ซึ่งเหมาะอย่างยิ่งนะครับสำหรับลูกค้าเงินฝากระยะยาวที่ไม่มีความจำเป็น ที่จะต้องทำธุรกรรมโอนเงินเข้าออกเป็นประจำหรือไม่มีการชำระค่าสินค้าหรือบริการทางโมบายแบงกิ้งนะครับ ทั้งนี้นะใครที่สนใจที่ผมอ่านช้าๆเนี่ยไม่ใช่อะไร ให้คุณผู้ฟังได้ฟังแบบชัดๆว่าแอป MyMo Secure Plus ที่มันเป็นโหมดบนแอป MyMo เนี่ยนะมันช่วยอะไรบ้าง ใครที่สนใจนะครับก็สามารถไปกดเปิดโหมด MyMo Secure Plus บนแอปพลิเคชัน MyMo ได้ด้วยตนเอง ตั้งแต่ บัดนี้เป็นต้นไปนะครับนี่ก็เป็นเรื่องที่ต้องแจ้งนะเพราะว่าอย่างน้อยๆการระมัดระวังเนี่ยนะก็ มันต้องป้องกันตัวเองอ่ะอันนี้สำคัญที่สุดนะครับ นะเพราะว่าโอ้โหมิจฉาชีพมันมาหลากหลายนี่ก่อนเข้ารายการนะน้องเจี๊ยบที่เป็นโปรดิวเซอร์นี่ก็ยังคุยกับผมเลยบอกโอ้ยวันๆไม่มีอะไรเลยพี่ตอนนี้คุยกับทางแก๊งคอลเซ็นเตอร์เป็นเพื่อนเล่นไปเลย แล้วขณะเดียวกันบอกโอ้โหแล้วมันก็มีหลากหลายนะจะมาส่งของจะมาอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย เขาเปลี่ยนวิธีไปเรื่อยนะรู้ว่าอันนี้อาจถูกจับตาถูกเพ่งเล็งนะก็เปลี่ยนวิธีเปลี่ยนวิธีไปเรื่อยเราต้องเท่าทันเราต้อง ตามให้ทันจริงๆนะและอะไรที่ช่วยได้ก็ต้อง ก็ต้องดูนะก็ต้อง ให้ความสนใจนะบางทีบางท่านอาจจะบอกโอ้ยเก่งอยู่แล้วนะ โดนมาเยอะนะ <laughs> เก่งอยู่แล้วนี่โดนมาเยอะนะ ถ้าเอาตัวเลขจริงนะคุณผู้ฟังอาจจะไม่เชื่อนะครับ กลุ่มอายุที่ ถูก แก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ย ล้วงสตังค์ไปจากกระเป๋าอะ ได้มากที่สุดอะ ในทุกวิธีการนะทุกรูปแบบนะจะเป็นชวนลงทุนจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยเอาหมดเลยนะ คือกลุ่มอายุของประมาณนี้แหละฮะ วัยทำงานเลย เราคิดว่าส่วนใหญ่น่าจะเป็นผู้สูงอายุถูกไหมฮะ จริงๆแล้วตัวเลข สถิติออกมาไม่ใช่นะครับ เป็นกลุ่มวัยทำงานครับ เพราะว่าผู้สูงอายุบางส่วนท่านก็ไม่ได้มีแบบ มีแอปพลิเคชันหรือว่าไม่ได้ใช้เรื่องของ mobile banking ถูกไหมถึงแม้ว่าเราจะบอกว่าโอ้ยเดี๋ยวนี้มันสามารถเข้าง่ายทุกคนสามารถเข้าถึงได้ก็ตามทีนะบางคนไม่ได้มีโทรศัพท์มือถือแบบสมาร์ทโฟน นะบางคน เรียกว่าไม่มีอะไรล่ะไม่มีแอปเลยนะเอาไว้แบบคุยกับลูกอย่างเดียว นะครับคุยกับลูกกับหลานอย่างเดียว ก็แค่นั้นไม่ได้มีแอปอื่นเลยไม่ได้มีแบบโอ้โห mobile banking ลงไปใน หรือว่าไม่สามารถที่จะไปกดลิงก์อะไรได้เนี่ยนะเขาตั้งไว้ แล้วก็เขาก็กลัวเขาก็ระมัดระวังมาก แต่ว่ากลุ่มของวัยทำงานเนี่ยบางทีมันเผลอเลอ แล้วก็ถูกชักชวนโดยเฉพาะถูกชักชวนลงทุน หรือว่าเอาความหล่อความสวยเข้ามาล่อแล้วหลังจากนั้นก็หลอกเอาสตุ้งสตังไปอะ romance scam อะ เนี่ย เป็นกลุ่มที่ โดนมากที่สุดนะครับ เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมแค่นี้เราก็จะได้รู้แล้วเราก็ได้เท่าทันนะบางทีแบบโอ้โหประมาทไงนะอันนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นะครับต้องระมัดระวังนะอ่ะเดี๋ยวสักครู่นะได้คุยกับทางรองอธิบดีกรมการค้าภายในนะครับจะดูเรื่องของราคามันสำปะหลังหน่อย ช่วงที่ผ่านมาเป็นยังไงนะครับแล้วก็ช่วงที่สอง ช่วงที่สองนี่ช่วง รู้ออมโดยธนาคารออมสิน ตอนนี้หลายท่าน คงจะดูเห็นแล้วก็คงตื่นเต้นผมให้ดูล่าสุดก่อนนะ ราคาทองคำนะทองคำแท่งในบ้านเรารับซื้ออยู่ที่ สี่หมื่นห้าพันห้าร้อย บาทขายออกที่ สี่หมื่นห้าพันหกร้อย บาทนะครับส่วนรูปพรรณนี่โดดไปที่ สี่หมื่นหกพันหนึ่งร้อย บาทนะ Gold Spot เคลื่อนไหวอยู่ สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เหรียญห้าสิบเซนต์ต่อออนซ์ค่าเงินบาท สามสิบสามบาทห้าสิบเก้า สตางค์นะครับ ทองนี่ทะลุโอ้โห new high แล้ว new high อีกนะตอนนี้ขายออกที่ สี่หมื่นหกพันหนึ่งร้อย แล้วสำหรับทองรูปพรรณอ่ะก็ช่วงที่สองช่วงรู้ออมโดยธนาคารออมสินเดี๋ยวคุยกับเรื่องของทองคำซะหน่อยนะว่าปีนี้จะเป็นยังไงช่วงแรกเจาะเศรษฐกิจตอนนี้ท่านรองอธิบดีกรมการค้าภายใน ท่านรองอุดมศรีมงคลนะอยู่กับผมแล้วสวัสดีครับท่านรองครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณณัฐพงศ์ครับ
ครับท่านรองครับผมรบกวนถามเรื่องของมันสำปะหลังละกันวันนี้เอาไปเรื่องมันสำปะหลังปีนี้เนี่ยสถานการณ์มันสำปะหลังบ้านเราเป็นยังไงราคาอะไรเป็นยังไงบ้างฮะ
ครับสำหรับสถานการณ์มันสำปะหลังปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับในอันนี้ก็เป็นปีการผลิตนะครับ
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วผลผลิตที่จะออกมามากในปีนี้ก็ในช่วงเดือน ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จนถึง ช่วงกันยาปี หกแปด นะครับอันนี้คือช่วงที่ผลผลิตมันสำปะหลังออก ซึ่งจริงๆแล้ว มันสำปะหลังก็สามารถที่จะมีการเก็บเกี่ยวได้ตลอดปีนะครับ แต่ช่วงที่ผลผลิตออกมากที่สุดนะครับ
อืม
ก็อยู่ในช่วงเดือนมกราถึงมีนาคมนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่มากที่สุดนะครับ
ครับ
แล้วก็เดือนกุมภาพันธ์นี้ก็ถือว่าน่าจะเป็นช่วงพีคมากแล้วนะครับ ซึ่งขณะนี้นะครับการปลูกปลูกของเกษตรกรถ้าเทียบกับปีที่ผ่านมานะปีนี้ก็ถือว่าเกษตรกรปลูกมากกว่าปีก่อนนะครับ ก็เพิ่มมากว่า
อืม
สี่แสนตันนะครับ สี่แสนล้านตันนะครับ ก็ถือว่าเยอะนะครับ เนื่องจากว่าปีก่อนราคามันสำปะหลังค่อนข้างที่จะสูง เกษตรกรก็ได้กำไรเยอะนะครับ ก็หันมาปลูก มันสำปะหลังมากขึ้นนะครับ ก็ ปริมาณการปลูกก็ถือว่าเพิ่มขึ้นมา หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากปีที่ผ่านมานะครับ
ครับ
แล้วก็สถานการณ์ขณะนี้นะครับ ก็ราคาก็ถือว่า มีแนวโน้มที่ ดีขึ้นนะครับ หลังหลังจากที่ในช่วงเดือน มกราราคาก็ต่ำลงราคาประมาณ สองบาทนะครับต่อกิโลกรัมในส่วนของ แป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ
ซึ่งตอนนี้ก็ขยับมาประมาณ สองบาทห้าสตางค์ถึงสองบาทสิบสตางค์นะครับ ในส่วนของแป้ง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าเริ่มสูงขึ้นนะครับเนื่องจากว่าอัตราการ
อืม
เจือแป้งที่เกษตรกรนำมาขายตอนนี้ก็ เริ่มมากขึ้นอยู่ในระดับประมาณ
ครับ
ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปแล้วนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ มันที่ออกมาเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างต่ำทำให้ราคารวมก็ ลดน้อยลงก่อนหน้านี้นะครับ
ครับ
แล้ว ครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ การผลผลิตที่ออกสู่ตลาดแล้วก็ เกือบเกือบสักสิบล้านตันแล้วนะครับ ก็ประมาณ
อืม
สามสิบหก กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ที่ออกมาตอนนี้นะครับ
ครับ
ครับอันนี้ก็สถานการณ์การ
อืม
ผลิตของมันสำปะหลังของไทยในปีนี้ครับ
ครับผม เอ๊ะ ผมเข้าใจว่าราคามันสำปะหลังที่เคยพีคๆเนี่ย ที่เคยสูงๆเนี่ย มีบางช่วงที่สามบาทกว่าๆใช่ไหมครับ อันนี้คือพีคสุดไหม สามบาทกว่า สามบาทห้าสิบเนี่ย
เมื่อปีที่แล้วนะครับ ราคาสูงสุดนะครับ ก็ประมาณ สามบาทเก้าถึงสี่บาทนะครับ ราคาสูงนะก็ถือว่า
โอ้ โอ้โอ้เกือบสี่บาทเลย
ใช่ทำให้จูงใจให้เกษตรกรหันมาปลูกในปีนี้มากนะครับแต่ว่า
ครับ
ราคาที่สูงปีที่ผ่านมาเนื่องจากว่าราคาตลาดของต่างประเทศนะครับ ซึ่งเราส่วนใหญ่ก็จะส่งไปที่ตลาดจีนประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต้อง
อืม
มีความต้องการสูงในปีนั้นนะครับทำให้ราคาก็ค่อนข้างสูงครับปีนี้ก็ตลาดของทางจีนก็ลดความต้องการลงเนื่องจากจีนก็
ครับ
หันไปหาใช้วัตถุดิบอย่างอื่นในการใช้ในประเทศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหันไปใช้ในส่วนของข้าวโพดนะครับ มาเป็นวัตถุดิบหรือว่าใช้ในส่วนของถ่านหินมาเป็นวัตถุดิบทดแทนมันสำปะหลังที่ปีที่แล้วมันสูงไปเขาก็ไม่คุ้มค่าในการนำมา ใช้ ในการผลิตเอทานอลในการจำหน่ายครับ
ครับอืมแสดงว่าหลักๆเนี่ยมันสำปะหลังนี่ตอนนี้ถ้าถ้าถ้าจีนนี่เขาไปทำอะไรทำเอทานอลเหรอฮะไม่ทำอาหารสัตว์อะไรอย่างนี้ยังพอมีไหมฮะ
ส่วนใหญ่จะเป็นเอทานอล
อืม
เป็น ผลผลิตหลักนะครับ
ครับ
นอกจากนั้นก็เป็น แป้งมันนำไปผลิตอาหารนะครับแล้วก็ในส่วนของอาหารสัตว์ก็ส่วนน้อยนะครับเนื่องจากอาหารสัตว์ที่นิยมใช้ก็ส่วนใหญ่จะเป็นข้าวโพดมากกว่าครับเนื่องว่าคุณค่าทางอาหารมากกว่าครับ
ครับ ข้าวโพด ครับอืมอืมเอ๊ะถ้าถ้าถ้าอย่างเงี้ยฮะคือราคาที่มันปีเนี้ยที่มันลงมาเนี่ยจากสามบาทกว่าๆสามบาทเก้าสิบนะฮะลงมาเหลือประมาณสักสองบาทสองบาทนิดๆเนี่ยคือเกษตรกรเขาก็ต้องก็ก็ก็พูดง่ายๆก็คือก็ต้องร้องจากอะนะ
ครับ
<laughs> คือราคามันหายไปเกือบสองบาทต่อกิโลกรัมอะผลผลิต
ใช่ครับ ครับ เอ่อก็เกือบห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะเออเขาเขาเขาอย่างนี้เวลาไปขายไปทำไปไปไปขายไปส่งที่โรงงานเนี่ยเขาเขาไม่บ่นกันเหรอฮะว่าเอ้ยทำไมราคาปีนี้มันต่ำจังการรับซื้อมันเป็นยังไงมันผิดเพี้ยนอะไรยังไงหรือเปล่าอะ
ครับ ครับ ครับก็เกษตรกรก็อยากรู้ข้อเท็จจริงนะครับส่วนใหญ่เราก็มีการสื่อประชาสัมพันธ์ไปนะครับว่าข้อเท็จจริงแล้วเมื่อเนื่องจากว่าราคาส่งออกก็ปรับลดลงนะครับความต้องการของตลาดก็น้อยลงนะจำเป็นต้อง มีการรับซื้อที่ต่ำลงเพื่อสอดคล้องกับราคาตลาดด้วยครับ
ครับอืมอืมอืมแล้วเราต้องเข้มงวดอะไรเป็นพิเศษไหมเอ่อถ้าสมมุติจะมีการซ้ำเติมเกษตรกรตอนนี้บางบางเจ้าบางแห่งเขารับซื้อเขาอาจจะมีเขาเรียกว่าไงฮะไอ้ตาชงตาชั่งมัน
ครับ
<laughs> น้ำหนักน้ำหนักมันอาจจะผิดเพี้ยนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับครับในส่วนของทางกรมการค้าภายในครับก็มี สั่งการให้ทางทางพาณิชย์จังหวัดแล้วก็สำนักงานช่างตวงวัดในแต่ละจังหวัดนะครับในพื้นที่ที่มีการเพาะปลูกมันแล้วก็แหล่งมีการซื้อขายมันทุกจังหวัดนะครับให้เข้มงวดในการดูแลเครื่องชั่งไม่ให้มีการโกงเครื่องชั่งนะครับมีการตรวจก่อน ที่จะ ผลผลิตออกสู่ตลาดนะครับแล้วก็มีการสุ่มตรวจต่อเนื่องครับโดยทางกรมการค้าภายในก็มีสายตรวจพิเศษลงไปในพื้นที่ที่สำคัญสำคัญที่มีเกษตรกรได้รับความเดือดร้อนหรือว่ามีการแจ้งเบาะแสมาแล้วก็มีลงไปตรวจนะครับให้มีการ ใช้เครื่องชั่งที่ผิด อัตรา ส่วนในการซื้อขายนะครับแล้วก็มีการตรวจที่ถูกต้องนะครับแล้วก็นอกจากนั้นนะครับก็
ครับ
อาจจะต้องมีการวัดเชื้อแป้งให้กับเกษตรกรทุกรายนะครับซึ่งเชื้อแป้งนี้ก็จะมีการซื้อขายตามสัดส่วนของเชื้อแป้งเชื้อแป้งสูงก็ต้องมีการ
อืม
บวกราคาให้สูงขึ้นไปนะครับเชื้อแป้งต่ำก็ปรับลดลงมาตามอัตราส่วนซึ่ง
ครับ
อัตรา แตกต่างเชื้อแป้งแต่ละเปอร์เซ็นต์นี้นะครับก็จะต้องไม่น้อยกว่าห้าสตางค์ต่อเปอร์เซ็นต์แป้งครับ
อ๋ออ๋ออ๋อก็คือก็ด้วยคือลานมันปกติอันนี้ผมถามเพิ่มเติมนะฮะท่านท่านท่านรองอันนี้อยากรู้เหมือนกันลานมันปกติเนี่ยมันไอการชั่งน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือเหมือนเหมือนกับพวกโรงสีที่เขารับซื้อข้าวไหมเหมือนกันไหม
อ่าอ่าลักษณะการชั่งเหมือนกันครับ แต่ว่ามันแตกต่างก่อนวัดเชื้อแป้งนะครับอ่าในส่วนของอ่าลานข้าวรับซื้อข้าวก็จะมีวัดความชื้น
ครับ วัดวัดความชื้น อันนี้
วัดความชื้นครับ
วัดเชื้อแป้ง
อันนี้วัดเชื้อแป้งครับ ถ้าเชื้อแป้งอ่าได้สูงนะครับเกษตรกรปลูกมันดีๆ พื้นที่ดีดูแลดีนะก็จะได้เชื้อแป้งอ่าประมาณสามสิบนะครับ
ครับ อ่า
พอได้เชื้อแป้งสามสิบราคาก็ประมาณสองบาทห้าสิบสองบาทสี่สิบได้สูงขึ้นมาครับ
อ๋อ
ครับ
ก็คือถ้าเกษตรกรเขาจะเอามันไปขายที่เขาปลูกกันเนี่ย ก็คือถ้าเราเห็นภาพทั่วไปเนี่ยนะฮะ ใช้อีโก้งใช้อีแตนอะไรอย่างเงี้ย พอบรรทุกเสร็จปุ๊บก็ขึ้นไปไปชั่ง
ครับ ครับ
ถูกไหมฮะ
ครับ
พอชั่งเสร็จก็เอาลง
ครับ
ลงเสร็จเอารถเปล่าชั่ง อันเนี้ยก็ถึงจะรู้ว่าราคาของตัวไอ้มันเนี่ยมันมีน้ำหนักเท่าไหร่
ใช่ครับนั่นในส่วนของน้ำหนัก แต่ว่าเราต้องเอาสุ่มเอาตัวอย่างของหัวมันไปวัดเชื้อแป้งด้วยครับ
เออ
ถ้าได้เชื้อแป้งสูงก็ได้ราคาสูงครับ
ครับ เอ๊ะ ที่ท่านรองบอกว่าปีนี้เกษตรกรเขามาปลูกกันเยอะเนี่ย ส่วนใหญ่พื้นที่ปลูกมันบ้านเรานี่มัน มันจะอยู่ที่ไหนฮะ ทางภาคอีสาน ทางภาคกลาง ทางภาคเหนือ เอ่อ ใต้มีไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับส่วนใหญ่ก็อยู่ในภาคกลางภาคอีสานแล้วก็ภาคเหนือภาคใต้ไม่มีนะครับถ้าดูตามลำดับห้าลำดับนะครับก็จังหวัดที่มีปลูกมากที่สุดก็จังหวัดนครราชสีมานะครับรองลงมาก็ชัยภูมิลำดับสามก็กำแพงเพชรลำดับสี่ก็กาญจนบุรีลำดับห้าก็อุบลราชธานีนะครับอันนี้ก็ห้าลำดับนะครับก็จังหวัดที่ปลูกส่วนใหญ่ก็ประมาณสักสี่สิบกว่าจังหวัดนะครับทั่วประเทศครับยกเว้นภาคใต้ไม่มีปลูกเลยครับ
อืม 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 ปีนี้เราห่วงอะไรเป็นพิเศษไหมฮะ สำหรับเรื่องของสถานการณ์มัน
ครับก็ตอนนี้ก็ห่วงในส่วนของเกษตรกรนะครับขอให้มีการตัดมันที่มีคุณภาพนะครับแล้วก็ปลูกมันที่มีเชื้อแป้งสูงๆนะครับมาขายจะได้ราคาที่คุ้มกับต้นทุนที่ลงทุนไปนะครับซึ่งตอนนี้ก็จะมีขอให้ทางลานมันนะครับมีการซื้อขายตามเชื้อแป้งเพื่อจะให้ยกระดับราคาให้เกษตรกรสูงขึ้นนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ส่วนใหญ่เกษตรกรจะนำไปขายก็อาจซื้อแบบเชื้อแป้งรวมนะครับทำให้ราคาต่ำลงไปนะครับไม่มีการวัดเชื้อแป้งซึ่งเกษตรกรนิยมขายมันที่น้ำหนักมากแต่เชื้อแป้งต่ำนะครับทำให้ราคาสูง
อืม
แต่ว่าถ้ากรณีที่เกษตรกรหันมาปลูกมันแล้วก็ขายมันที่เชื้อแป้งสูงราคาก็จะดีอยู่ครับตอนนี้ก็ถือว่าราคาที่เชื้อแป้งสูงราคาประมาณสองบาทห้า
ครับ
สองบาทหกอยู่ครับ
ครับ เอ๊ะ บ้านเรานี่มันสำปะหลังนี่มันเป็นสายพันธุ์สายพันธุ์เดียวไหมครับ
ครับ
มันเหมือนกันทั่ว ทั่ว ทั่ว ทั่วประเทศไหม หรือว่ามันมีสายพันธุ์อะไรที่ให้น้ำหนักเป็นพิเศษอะไรอย่างนี้ไหมฮะ
มีหลายสายพันธุ์ครับที่ทางกระทรวงเกษตรประชาสัมพันธ์แล้วก็ส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกอยู่แต่ว่าเกษตรกรก็ยังมีพันธุ์ดั้งเดิมที่ยังปลูกอยู่นะอันนี้ก็ด้วยข้อจำกัดหลายๆอย่างนะครับของเกษตรกรเนื่องจากว่าหาพันธุ์ยากหรือว่าราคาพันธุ์บางพันธุ์ก็
ครับ
ราคาสูงกว่าพันธุ์มันที่เรามีอยู่ในพื้นที่นะครับทำให้เกษตรกรก็ไม่ได้ปลูกตาม
ครับ
เป้าหมายที่ทางส่วนราชการส่งเสริมครับ
ครับ แต่ว่ามันก็เป็นพืชพิเศษใช่ไหมท่านรอง มันสำปะหลังเนี่ยคือตัดเป็นท่อนๆแล้วก็เสียบแล้วมัน <laughs> มันสามารถที่จะรากมันงอกออกมาเองได้มันทนแล้งได้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
อ่าใช่ครับเป็นมันที่ปลูกง่ายสะดวกเกษตรกรนิยมปลูกเพราะว่าพื้นที่ว่างก็ปลูกมันก็ถือว่าเป็นสินค้าเกษตรที่ดูแลง่ายที่สุดนะครับ
เออ
สำหรับสินค้าเกษตรโดยทั่วไปแล้วนะครับ
ครับ
ก็ปักแล้วก็ไว้ในดินก็ถือว่ามีหัวมีหัวก็ตัดไปขายได้แต่การที่จะปลูกแล้วก็ได้ราคาดีแล้วก็มีคุณภาพต้องมีการดูแลใส่ปุ๋ยรดน้ำอะไรต่างๆนี่ครับทำให้ ผลผลิตต่อไร่ก็สูงขึ้นราคาก็จะได้สูงขึ้นครับ
อืมอืมอืมหน้าที่ของทางกรมการค้าภายในเนี่ยผมเข้าใจว่าส่วนหนึ่งนอกเหนือจากกรณีของการสุ่มตรวจและการการเข้าไปดูเรื่องของน้ำนงน้ำหนักเนี่ยแล้วก็ดูเรื่องของเชื้อปงเชื้อแป้งนะฮะสำหรับกรณีมันเนี่ยคือเรื่องหนึ่งก็คือต้องไประมัดระวังทางลานมันที่เขาจะกดราคาอะไรอย่างนี้เราต้องไปตรวจสอบไปดูแลอะไรอย่างนี้ด้วยไหมฮะ
ครับก็รวมด้วยครับก็ตอนนี้ก็มีกฎหมายอยู่นะครับบังคับให้แต่ละลานหรือว่าจุดรับซื้อโรงงานต่างๆก็จะต้องมีการแสดงป้ายราคารับซื้อไว้ที่ หน้า โรงงานหรือว่าสถานที่รับซื้อนะครับให้เกษตรกรรับทราบว่าราคามันราคาเท่าไหร่ที่จะไปเก็บไปเกี่ยวมาขายในแต่ละลานนะครับเพื่อให้มีการเปรียบเทียบราคาแต่ละลานแต่ละจุดรับซื้อนะครับว่าราคาไหนที่เราควรจะเอามันไปขายนะครับอันนี้ก็กฎหมายกำหนดไว้นะครับกรณีที่ทางลานไม่ติดป้ายราคารับซื้อนะครับนี่ก็เป็นความผิดนะครับต้องโทษปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทครับ
ครับอืมถ้าถ้าปลูก
ครับแล้วก็กร
ครับเชิญฮะเชิญฮะ
ครับแล้วก็กรณีครับแล้วกรณีที่มีการกดราคานะครับราคารับซื้อต่ำนะครับอันนี้ก็จะมีโทษ จำคุกสูงสุดนะครับไม่เกินเจ็ดปีนะครับหรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับอันนี้ก็มีโทษอยู่นะครับกรณีที่ มีการกดราคารับซื้อมัน
ครับ
ราคาที่ซื้อกับราคาที่ขายไม่สอดคล้องกันนะครับมีการเอากำไรมากเกินควรในแบบนี้นะครับก็ถือว่ามีความผิดครับ
ครับผมเอ๊ะถ้าดูอย่างนี้แล้วปีนี้ที่มันมีการปลูกเพิ่มขึ้นเนี่ยเอ่อเราจะไปประสานกับทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ไหมที่จะไปบอกกับทางเกษตรกรว่าอ่ะปีหน้าสำหรับ ขอบปีหกเก้าเนี่ยตั้งแต่ตุลา หกแปดถึงกันยาหกเก้าเนี่ยนะฮะขอบใหม่เนี่ยอันเนี้ยเราควรจะลดพื้นที่การปลูกจะไปปลูกพืชอย่างอื่นแทนจะไปใช้ถั่วนะจะเป็นสายถั่วลิสงสายพันธุ์ใหม่ที่ทนแล้งทนน้ำอะไรพวกอย่างเงี้ยอันนี้เราจะไปประสานงานอะไรกันต่อไหมครับ
ครับปกติแล้วก็มีคณะกรรมการนโยบายมันสำปะหลังแห่งประเทศนะครับ ซึ่งเราจะมีประชุมกันต่อเนื่องครับหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับมันสำปะหลังนะครับเป็นนโยบายของรัฐบาลที่จะต้องมาดูแลอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ซึ่งทุกปีก็จะมีการแจ้งว่าควรจะปลูกปริมาณเท่าไหร่นะครับแล้วก็ จะมีมาตรการไหนที่จะเข้ามาช่วยดูแลเกษตรกรครับอย่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่ก็เช่นกันนะครับทางคณะกรรมการก็มีนโยบายที่จะช่วยเหลือเกษตรกรอยู่เป็นมาตรการที่รักษาเสถียรภาพราคามันนะครับโดยมีโครงการชดเชยดอกเบี้ยให้ในการผู้ประกอบการซื้อมาเก็บสต็อกไว้ก่อนในช่วงที่ผลผลิตออกมากๆนะครับแล้วก็นำไปขายในช่วงที่ผลผลิตออกน้อยราคาก็ขยับสูงขึ้นนะครับอันนี้เราก็มีการชดเชยดอกเบี้ยให้กับผู้ประกอบการที่ซื้อมันมาเก็บสต็อกไว้นะครับในระยะเวลา
อืม อืม ครับ
สองถึงหก เดือนนะครับแล้วก็เอาออกมาขายทีหลังนะครับ
อืมอืม
นอกจากนั้นก็มีมาตรการให้เกษตรกรนะครับก็เพิ่มศักยภาพมันโดยการแปรรูปทำเป็นมันเส้นนะครับเก็บไว้ได้ไม่ต้องเอามันหัวมันสดไปขายลาน
ครับ
มาเครื่องสับมันนะครับสับมันแล้วก็ตากแดดให้แห้งแล้วก็นำไปขายเป็นอาหารสัตว์หรือว่าไปขายในให้กับโรงงานเอทานอลต่างๆก็หลังจากที่
อืม
ผลผลิตออกสู่ตลาดน้อยลงราคาก็ขยับสูงขึ้นเราก็ไปขายในช่วงนั้นก็จะได้ราคาดีขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นมาตรการที่ช่วยเหลือนอกจากนั้นก็ยังมีมาตรการที่ให้
อืม
ทางสถาบันเกษตรกรนะครับ กู้เงินหมุนเวียนช่วยเหลือดอกเบี้ยเพื่อจะไปซื้อผลผลิตจากเกษตรกรในราคาที่สูงขึ้นได้ครับ
ครับ อืมอืม
ครับ
ก็มีมาตรการในการช่วยเหลือและการดูแลเรื่องของราคามันอยู่แล้วด้วยนะครับ วันนี้ขอบพระคุณท่านรองมากนะครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ
ท่านรองอธิบดีกรมการค้าภายในนะครับ ท่านรองอุดมศรีมงคล เอ้ย ศรีสมทรงนะครับ ก็มาคุยให้ฟังนะ เรื่องของสถานการณ์ ราคามันนะ ปีนี้เป็นยังไงนะครับ ปีนี้ถ้าดูเทียบกับปีที่แล้วราคาอาจจะ เรียกว่าหย่อนลงไปนะ ที่เป็นเปอร์เซ็นต์นี่ก็เยอะนะ จากประมาณ สามบาทแปดสิบ สามบาทเก้าสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัมเนี่ย มันเหลือประมาณ สอง บาทต่อกิโลกรัมนะ บางที่อาจจะถ้าคุณภาพไม่ดีนะ ราคามันอาจจะหย่อนลงไปอีกนะครับ แต่ว่าขณะเดียวกันเนี่ยนะ เรื่องของการปลูกมันนะ ด้วยความที่เป็นพืชที่ทนแล้งมากนะ แล้วก็มีจังหวัดที่ปลูกเนี่ย บ้านเรานี่ก็ต้องบอกว่า คือพื้นที่ภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานเนี่ยนะ ก็ปลูกได้หมดเลย จะเป็นตรงไหนก็ปลูกได้นะครับ ก็เลยทำให้บางช่วงเนี่ยเกษตรกรถ้าเห็นราคาดีก็อาจจะหันมาปลูกกันนะครับอ่ะ แต่ช่วงที่สองนะ อันนี้ไม่ต้องปลูกนะฮะ อยู่ๆราคามันก็ดันพวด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 นะ ขึ้นไปเลยนะ ทำนิวไฮแล้ว นิวไฮอีกนะครับ สำหรับราคาทอง ช่วงหน้านะ ช่วงรู้ออมโดยธนาคารออมสิน เดี๋ยวเรากลับมาดูซะหน่อยว่าทองคำเนี่ยนะ จะเป็นยังไงนะครับ สำหรับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือแม้แต่ระยะสั้นช่วงเนี้ย สามเดือน ห้าเดือนข้างหน้าเนี่ยนะ จะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ